สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะไปตามหาแมวกัน นี่ก็คือบรรยากาศข้างนอกของเรานะคะฝนตกหนักเลยนะคะ ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะ หาไม่เจอค่ะ จบค่ะเรื่องนี้ค่ะ รีวิวเพื่อ ถ้าหาแมวไม่เจอรีวิวเพื่อ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่อยเจอกันคลิปหน้ากันนะคะทุกคน บ๊ายบาย